รีวิวผ้าเบรก ATE ดียังไงเหมาะกับใคร วันนี้มีคำตอบครับ ในส่วนของผ้าเบรก ATE นะครับที่อยู่ตรงหน้าผม อันนี้เป็นสินค้าใหม่ล่าสุดเลยครับที่ทาง Runstop เนี่ยได้นำเข้ามาครับซึ่งหลายๆคนผมก็เชื่อว่าน่าจะรู้จักชื่อเสียงของ ATE อยู่แล้วนะครับเป็นสินค้าจากเยอรมนีครับโดยแท้เลย ซึ่งก่อนหน้านี้นะครับเพื่อนๆที่เคยดูคลิปจากทาง Runstop มาเนี่ยก็เห็นตัวพวกน้ำมันเบรก ATE ที่เราขายอยู่นะครับจะจำหน่ายอยู่ตามตัวแทนนะครับแล้วก็จะมีพวกจาระบี ATE ซึ่งวันนี้ก็เลยได้เลิกเกี่ยวกับตัวผ้าเบรก ATE นะครับซึ่งผมบอกเลยว่าถ้าเป็นทางยุโรปเองนะครับใช้ผ้าเบรก ATE ค่อนข้างที่จะแพร่หลายและผมต้องบอกเลยว่ามันเป็นอันดับต้นๆของโลกเกี่ยวกับตัวผ้าเบรกตัวนี้ ซึ่งคุณสมบัติครับของผ้าเบรกตัวนี้นะครับแน่นอนอยู่ละเรื่องของการทนความร้อนของตัวผ้าเบรกเนี่ยอันเนี้ยมากกว่า 500 องศาด้วยซ้ำซึ่งผมบอกเลยว่าถ้าสำหรับลูกค้าที่แบบใช้เบรกหนักๆนะครับเบรกเอาไม่อยู่เบรกเดิมใช้แล้วเฮ้ยเบรกไม่อยู่เบรกหายเบรก fade อะไรก็แล้วแต่เนี่ยตัวนี้แหละจะเป็นตัวแปรสำคัญครับที่สามารถเอามาตอบโจทย์กับตัวจานเบรกของลูกค้าและตอบโจทย์ในเรื่องของการเบรกของลูกค้าได้ดีเลยครับเกรดของผ้าเบรก ATE ตัวนี้นะครับจะเป็นตัว low metallic นะครับซึ่งผมบอกว่ามันเป็นเกรดที่รักสิ่งแวดล้อมมาก แล้วก็ต้องบอกว่าถ้าเรื่องของความร้อนนะครับที่ตัวนี้มันสามารถที่จะทนความร้อนได้ดี และสามารถคลายความร้อนได้เร็วสำหรับผ้าเบรกตัวนี้นะครับจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเป็นยุโรปเนี่ยอันนี้ค่อนข้างที่จะแพร่หลายอยู่ละเรื่องของรุ่นนะครับแต่ในเมืองไทยเนี่ยเราเน้นเลยครับคือเป็นเจ้าเดียวด้วยนะที่เราเอาเข้ามาเนี่ยก็คือรถญี่ปุ่นเนี่ยเรามีค่อนข้างแพร่หลายเลยนะไม่ว่าจะเป็น Vigo Revo แม้กระทั่งตัว D-Max นะครับที่ใช้เบรกหนักๆเนี่ยพวกเพาลอยอะไรเงี้ยตัวนี้ก็เอาอยู่และยังไม่ใช่แค่รถกระบะอย่างเดียวนะผมก็จะมีพวกรถเก๋งด้วย
Okay.
จุดเด่นของตัวผ้าเบรก ATE ตัวนี้นะครับผมต้องบอกว่าถ้าคุณใช้เบรกหนักๆอะครับและคุณใช้จานเบรกเดิมด้วย ตัวนี้จะไม่กินจานและสามารถมั่นใจในเรื่องของการเบรกได้ดีขึ้นกว่าตัวเดิมด้วยซ้ำเพราะระยะการเบรกเวลาเราลองเบรกดูนะครับมันอาจจะไม่ได้แบบเห็นชัดเจนเลยนะแต่เวลาคุณใช้เบรกหนักๆหรือแบบง่ายๆเลย เวลาคุณขึ้นเขาลงเขานะครับแล้วเวลาคุณเบรกหนักๆเนี่ยความร้อนมันจะสะสม ซึ่งตัวนี้แหละจะช่วยในเรื่องของการเบรกที่เกาะมากกว่าตัวผ้าเบรกเดิม
Okay.
และมันจะทำให้ผ้าเบรกเนี่ยลดการสึกหรอและไม่กินจาน และทำให้เบรกเนี่ยลดเรื่องของการเบรก fade ด้วย ความรู้สึกหลังจากที่คุณใช้ตัวนี้เข้าไปนะครับผมมองว่ามันอยู่ที่ผู้ใช้งานมากกว่า ถ้าเกิดคุณใช้เบรกหนักๆอันนี้มันจะเห็นผลได้ชัดอยู่แล้ว เพราะอย่างที่ผมพูดไปข้างต้นนะครับว่าตัวนี้แก้เรื่องของอาการเบรก fade ได้ดีกว่าผ้าเบรกตัวธรรมดานะครับและสามารถใส่กับตัวจานเบรกเดิมติดรถของลูกค้าได้ โดยที่คุณไม่ต้องกังวลว่าเฮ้ยมันจะกินจานหรือเปล่า อันนี้ไม่กินจานเลย แต่ถ้าเรื่องของ feeling อะครับผมมองว่าเบรกเนี่ยถ้าคุณไม่ได้ใช้ให้มันแบบเต็มประสิทธิภาพมันก็จะไม่รู้ผลทันทีครับแต่ถ้าคุณแบบใช้เบรกหนักอยู่แล้ว
Okay.
คุณใช้ตัวนี้เนี่ยผมคิดว่าคุณอะตอบโจทย์ตัวนี้แน่นอนสำหรับวันนี้นะครับผมขอจบไปด้วยกับเรื่องของตัวผ้าเบรก ATE ละกัน แต่ผมเชื่อว่าหลายๆคนนะครับอาจจะไม่เคยลองใช้ผมก็อยากให้ผู้ใช้งานทุกคนนะครับลองใช้ดูครับผ้าเบรก ATE ทำให้คุณไม่ผิดหวังแน่นอนสำหรับวันนี้ผมขอลาไปก่อนละกันเดี๋ยวมาเจอกันคลิปหน้ามีสาระอะไรดีๆมาฝากกันสำหรับวันนี้ลาไปก่อนขอบคุณครับ